เอาละครับกลับเข้ามานะครับกับคลับติดจอนะครับช่วงสุดท้ายของเรานะครับช่วงนี้พี่โด่งขอบอกเลยครับสามารถที่จะตีคะแนนมาตีตื้นก็ได้หรือว่าพลิกชนะเลยก็ได้ทวนคะแนนตอนนี้นะครับน้องท็อปของเราครับ2คะแนนครับ น้องมุกครับ1คะแนนครับ
เย
และคุณแปลกประหลาดนะครับ1คะแนนครับโจทย์ข้อนี้ครับ3คะแนนด้วยกันนะครับข้อนี้จะมีอารมณ์และ
้
feeling ล้วนๆเลยชื่อก็บอกอยู่แล้วคลับติดจอฉะนั้นต้องเป็นแฟนคลับของ
แน่
AF ตัวจริงเท่านั้นตามดูกันแบบ 24 ชั่วโมงตอนอยู่ในบ้านนะครับมันจะมี moment หลายๆ moment นะครับตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่พวกเราหลายๆคนนะครับได้มีโอกาสดูน้องริวตอนอยู่ในบ้าน AF อยากให้พูดถึงความประทับใจนะครับหรือว่าชอบมุมไหนของน้องริวตอนอยู่ในบ้านบ้างริวครับ ไม่ชอบใครมากที่สุดครับให้คนนั้นพูดก่อนเลยดีกว่า <laughs> อยากให้สาวคนนี้ให้ใครเล่าถึงความรู้สึกประทับใจเราก่อนดีครับ
เอาไล่ตามลำดับเลยก็ได้ครับ
หรือว่า เอาไล่ตามลำดับคือไม่ชอบคนนั้นมากที่สุดไล่โอ้โห
ตอบก่อน
รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> เอาละครับเริ่มจากท็อปนะครับ3คะแนนนี้สำคัญมากถ้าคุณได้คุณชนะขาดลอย นะครับ ประทับใจ moment ไหนตอนที่ริวของเราอยู่ในบ้านครับผม
คือต้องบอกว่า ท็อปกับริวเนี่ยรู้จักกันมาค่อนข้างประมาณ 5-6 ปีแล้ว
โอ้รู้จักกันมานาน
นานอยู่เหมือนกันแล้วก็ที่ริวเคยบอกว่าเคยแบบไปประกวดตามที่ต่างๆเนี่ยจริงๆท็อปก็ไปต่อแถวเหมือนกันบางปี
ครับ อืม โอ้คุณก็ไปด้วยทุกที่
บางปีก็คือต่อด้วยกัน
ต่อด้วยกัน
ครับ
ก็ตกรอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราประทับใจเพราะว่าเราเห็นแต่ตั้งแต่ก้าวแรกๆของน้องครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นความพยายามทุกปีมีการพัฒนาขึ้น
ครับ อืม
เราก็รู้สึกว่าเนี่ยปีนี้เป็นปีที่น้องทำสำเร็จละได้เข้าไปอยู่ในบ้านจริงๆแล้วก็ได้
อืม
ประสบความสำเร็จที่น้องต้องการอย่างเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า
อย่างน้อยก็เป็นตัวแทนเราไปความฝันเราเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ งั้นประทับใจเพลงไหนที่เขาร้องไหม
ใน moment คอนเสิร์ตเหรอครับ
เออ
ก็ทอมได้มา week ที่1อะครับ
ครับ
ก็รู้สึกสนุกดีในเพลงแรกๆนะครับเพลงโกหกใช่ไหม ก็ดีครับดู perform ก็โอเคแต่ว่า
อืม
ใน week ที่3ที่เขาออกก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนมารับกลับบ้านแต่ว่าก็ประทับใจทุกครั้งนะที่ริวร้องเพลงตั้งแต่
อืม
ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตด้วยตั้งแต่เจอเขา
ครับ
ร้องเพลงมาด้วยกันอะไรเงี้ยก็ประทับใจทุกครั้งที่ร้องได้ยินน้องร้องเพลงอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับริวคุณต้องให้คะแนนไว้ในใจนะครับนี่เพียงแค่คนแรกเท่านั้นนะครับคุณต้องสมมติเต็ม10อยากจะให้เขาสักกี่คะแนนอะไรเงี้ย
ได้ครับ
คิดไว้ในใจครับคุณท็อปผ่านไปนะครับประทับใจตั้งแต่ตอนออดิชั่นด้วยกัน ดูคอนเสิร์ตก็ประทับใจเขานะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่คะแนนจากริวแล้วครับ มาถึงคนที่2มาดีกว่านะครับ น้องมุกครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีโอกาสได้ดูตามติด 24 ชั่วโมงหรือเปล่าครับ
ก็ตอนต้องบอกจริงว่าไม่ค่อยได้ตามติดตลอดขนาดนั้นเพราะว่าค่ะเพราะว่ายังมีต้องยังหางานอยู่ยังมีงานทำค่ะแต่ก็คือ
24 ชั่วโมง เดี๋ยวมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาได้นะ
เป็นรุ่นน้องพี่ริวมาตั้งแต่ตอนที่เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วอะค่ะเป็นน้องที่ชุมนุมแต่ก็ยังไม่เคยได้มาใกล้ชิดอะไรกันเพราะว่าตอนที่มุกเข้ามาเนี่ยพี่ริวก็จะจบแล้วหรือจบแล้วไม่แน่ใจ
ครับ จะจบแล้ว
ทีนี้
ห่างกันว่า
น้องเขาเข้าปีหนึ่งนี่เราจะจบแล้ว
ค่ะ แต่ก็ทราบมาว่าพี่ที่ชุมนุม
ห่างประมาณ
ครับ
มีชื่อพี่ริวนะแล้วก็รู้จักผ่านพี่ๆอะไรเงี้ยที่เจอบ้างค่ะจนกระทั่งมีตอนที่ประกาศผลบอกว่าพี่ริวติดเขาก็เฮ้ยจริงเหรอก็เลยไปดูคลิปใน YouTube มันก็เอ้ยพี่คนนี้ร้องเพลงดีอ่ะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้จักมากขึ้นก็ตามดูมาเรื่อยๆอะค่ะ
แสดงว่าประทับใจในเสียงเขาใช่ไหมตอนแรก
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอร้องเพลงแล้วก็ดูโหหล่อมากเลยอย่างเงี้ย มีเสน่ห์
แสดงว่าตอนเจอกันแรกๆนี่ดูธรรมดามากเลย ใช่ไหมน้องมุก
ก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง
เป็นรุ่นพี่ในม.
ที่ แต่พอร้องเพลงแล้วหล่อขึ้นมาอีก
ธรรมศาสตร์ เอาละครับถ้าเกิดชนะวันนี้นะครับถ้าเกิดน้องมุกเป็นผู้ชนะวันนี้ของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวคุณริวก็จะพาไปทานข้าวดินเนอร์กันสุดหรูเลยนะครับอยากไปเที่ยวที่ไหนบอกก็ได้
พี่ริวเลี้ยงใช่ไหมคะ
นะครับ พี่ ริวหรือพี่โด่งพี่โด่งขอเรื่องเงินอย่ามาถามพี่โด่งนะครับครับผม ช่วงนี้ต้องเก็บเงินแต่งงานครับครับนะครับอ่ะน้องมุกหมดแล้วนะครับ คนต่อไปครับคนที่3นะครับให้คะแนนไว้2คนแล้วนะครับในใจนะครับคนสุดท้ายครับนี่ก็ตามดูกันมานานเลยทีเดียวตั้งแต่ก่อนจะเป็น AF อีกจนกระทั่งเข้าไปเป็น 24 คนสุดท้ายในบ้าน AF พี่แปลกประหลาดครับพี่แปลกของเรายังไงครับคุณประทับใจในตัวของริวหรือชอบโมเมนต์ไหนตอนอยู่ในบ้าน
ครับคือผมอะเป็นคนชอบดูรายการประกวดร้องเพลงหรือเรียลิตี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ชอบเชียร์คนที่ร้องเพราะครับเราก็จะแบบเหมือนเห็นน้องผ่านทางรายการรายการหนึ่งก่อน
ครับ
นั้นเนี่ยนานมากแล้วครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบร้องเพราะแล้วก็เสียงเขา มันจะมีความแตกต่างจากคนอื่นแต่เสียงมันแบบเสียงมันจะแบบแง่ง <laughs> ซึ่งเท่มันเป็นสิ่งที่ศิลปิน
ไม่คือเสียงเขามีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นเอกลักษณ์ใช่ครับมันเท่มันฟังแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้ร้องแล้วเราจำได้เออพอจำได้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออแบบเออคนนี้น่าจะเข้ารอบเนอะเหมือนเอาใจช่วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย <laughs> เขาก็ไม่ค่อยเข้ารอบลึกๆในรายการอื่นๆเลยครับแล้วพออีกปีหนึ่งผมไม่รู้เลยเขาไปประกวดอะไรตอนไหนแต่ว่าอยู่ดีก็
ครับ
รู้อีกทีคือ
เห็นขึ้นมาปึ้งอ้าวเข้าแล้วได้วีแล้ว
เข้าเป็น24 คนแล้วอ๋อ
ใช่ ก็เลยก็มีแฟนเพจเขาอย่างเงี้ยมีเพื่อนเขาแบบว่าเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออไปช่วยทำครับช่วยทำแฟนเพจแล้วก็ทำให้จริงๆตัวเองไม่ใช่คนที่ติดตาม24ชั่วโมงแต่เป็นคนชอบไปดูคลิปย้อนมันจะมีเขาอัพคลิปอย่างเงี้ยก็จะมีคลิปย้อนแล้วก็ไปดู
ครับ แล้วมีโมเมนต์ไหนบ้างที่เราดูแล้วโอ้ยยิ้มชอบ
คือ
สนุก
คือริวเป็นคนคุยเก่งครับคนคุยเก่งแล้วเป็นคนพูดพูดพูดไปเรื่อยตลกโปกฮาอะไรก็ไม่รู้นำเล่นเกมนำอะไรไปหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าเออแบบน้องมันนอกจากศักยภาพแล้วเนี่ยยังมีความแบบตลกยังมีความสนุกสนานแล้วก็เป็นคนที่เหมือน
อื ม อืม อืม
พาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างทั้งพาซ้อมหรือพาเล่นนะครับ <laughs> สองอย่าง
เออ คือแบบว่าเวลามีเขาอยู่ในบ้านแล้วมันดูแบบ entertain มันสนุกสนาน
มันดูสนุกแล้วมันเหมือนเราก็ได้รู้จักคนอื่นไปด้วยเวลาเขานั่งคุยภาษาอีสานกันก็หาดีไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ครับ เออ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 
<laughs> แต่ว่า เราแบบเราก็รู้สึกว่าคนเนี้ยดูแบบดูมีครบทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเราจะอยากเห็นในคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเชียร์ด้วยดีกว่า
เอาละครับและนี่แหละครับคือ moment นะครับต่างๆที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับของน้องริวชื่นชอบต้องขึ้นอยู่กับน้องริวแล้วครับว่า3คะแนนที่สำคัญเนี้ยกับคลับติดจอของเราน้องริว ประทับใจเรื่องเล่าของใครมากที่สุดครับ
จริงๆสามเรื่องอะประทับใจหมดเลยครับแล้วดูทุกคนแบบว่า รู้จริงตามจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประทับใจว่าเรื่องที่
ตามเราจริงๆรู้จริงๆ
ชอบที่สุดก็ ให้พี่แปะ
อ้าว
ว่า detail แบบ detail เยอะมาก
แน่นเลย
แน่น แน่นแบบ
คือติดจอต้องพี่แปลกตัวจริง
จริงมากฮะ
นะครับของท็อปจะเป็นออกแนวแบบว่า
รู้จริง
ติดขอบล่าฝันตามเวทีน้องมุกก็จะเป็นแบบว่า
ปลื้ม
ตามติดแบบปื้มแต่พี่แปลกนี่ detail รายละเอียดจมูกน้ำมูก
เออ
เนอะ เอาละครับ3คะแนนนะครับรวมทั้งหมดนะครับคุณแปลกนะครับรับไป4คะแนน แล้วแฟนคลับ True AF10 วันนี้นะครับก็แน่นอนครับแฟนตัวจริงของน้องริวนะครับก็จริงๆแล้วทั้ง3คนเนี่ยก็ชื่นชอบรักน้องริวอยู่แล้วครับแต่คนที่ติดจอจริงๆครับทำคะแนนมาตลอดนะครับ ก็คุณแล้วล่ะครับอยากจะบอกอะไรน้องเขาก่อนไหมครับ หลังจากที่น้องเขาออกมาจากบ้านแล้วอยากจะเป็นกำลังใจหรืออยากจะบอกอะไรน้องเขาไหมครับ
ครับก็อยากจะบอกริวว่า ทุกคนที่ดูผ่านรายการแล้วก็ดูคอนเสิร์ตรู้อยู่แล้วว่าริวเป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นคนเต็มที่ก็อนาคตเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าริวจะไปในเส้นทางไหนถ้าเขาเป็นคนเต็มที่แล้วเอาศักยภาพของตัวเองออกมาใช้แบบที่เราเห็นกันมาตลอดนะครับก็น่าจะทำให้ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มเพื่อนที่ทำงานหรือใครก็ตามจะรักเขาแบบที่แฟนคลับแล้วก็คนดู AF รักเขาแบบทุกวันนี้ครับ
โอ้โห รักคือตัวตนของเขาจริงๆนะครับเพราะเขาเป็นคนที่จะให้เห็นทุกคนเห็นตัวตนของเขาที่เขาเป็นจริงไม่มีฟงไม่มีเฟกแน่นอนนะครับเอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับเวลาของเราจะใกล้หมดแล้วครับเดี๋ยวเราให้น้องริวนะครับพูดถึงแฟนคลับหรือทุกคนที่ให้กำลังใจตามน้องริวมาตลอด3สัปดาห์เลยอยากมีอะไรคุยกับ แฟนคลับบ้างครับ
ครับผมสำหรับแฟนคลับของริวนะครับก็ที่ริวออกมานะครับก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าไม่ต้องโทษตัวเองว่าโหวตน้อยอะไรนะครับแต่ว่าริวดีใจมากที่ออกมาเห็นแฟนคลับทุกคนว่าแบบคนนี้มาเชียร์ week นี้จะสังเกตว่าริวก็จะไม่ค่อยมายเรื่องผลโหวตเท่าไหร่ ตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านอยู่แล้วครับก็จะไม่แบบ ไม่เครียดกับผลโหวตแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ริวรู้สึกดีที่สุดคือ เห็นคนมาเชียร์ทุกๆวีคครับแล้วก็ออกมาแล้วยิ่งเห็นซุ้มเห็นอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้แล้วก็เพื่อนๆแฟนคลับทุกๆคนทำให้นะก็ดีใจแล้วครับแล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับที่ส่งให้ริวมาครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับโอ้โหและนี่แหละครับคือตัวตนนะครับของน้องนักล่าฝันนะครับน้องริว V17 นะครับยังไงพี่โด่งเชื่อว่ายังสามารถตามดูผลงานต่อจากนี้ของน้องต่อไปได้เป็นกำลังใจให้กับน้องริวต่อไปด้วยครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณยังจะต้องตามฝันของคุณไปอีกไกลเลยทีเดียวยังต้องสู้ต่อไปนะครับมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับพี่โด่งก็เป็นกำลังใจให้กับน้องริวด้วย
ครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราทุกท่านด้วยนะครับผลิตภัณฑ์อาหาร CP ครับร้านอิ่มสะดวก 7-Eleven ธนาคารกรุงศรีบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน หัวกะทิ 100% ตราอร่อยดี Samsung Galaxy Note 8 บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด True Move H แต่งหน้าโดย BSC Cosmetology ทำผมโดย Mark Twin Ultimate Hair Solution สถานที่ถ่ายทำนะครับต้องขอขอบคุณมากจริงครับสำหรับ Duo Rhythm and Bow นะครับคลับแฟชั่นและคาราโอเกะ Hangout แห่งใหม่ของคนเมืองนะครับขอบคุณคร
คัรับ
บ และนี่นะครับคือสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับทำให้เราได้รู้จักตัวตนนะครับของนักล่าฝันมากขึ้นรวมไปถึงได้ใกล้ชิดนะครับกับเราบรรดาแฟนคลับของน้องๆนักล่าฝันนะครับที่มีความรักความผูกพันกันตั้งแต่ในบ้านจนกระทั่งออกมาและผมเชื่อว่ายังจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไป วันนี้นะครับ True AF10 for Fan ครับของเราหมดเวลาแล้วจริงๆครับขอขอบคุณแฟนคลับทั้ง3คนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญครับขอบคุณน้องริวนะครับ AF10 ของเราด้วยครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บขอับคุณครับ
บติดตามกันใหม่ได้นะครับอย่าลืมครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับทุกวันพุธนะครับ 2:35 น.เจอกันแน่นอนครับกับ True AF10 for Fan Club ล่าฝันนะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดครับลาไปแล้วนะครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เอาละครับวันนี้นะครับรายการ True AF10 for Fan Club ล่าฝันนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาอัปเดตกันด้วยนะครับ 1 ครับ True Move H แจกบัตรเข้าชม True AF10 ทุกสัปดาห์ 2 นะครับลุ้นแพ็กเกจทัวร์เกาหลีครับกับนักล่าฝัน True AF10 นะครับลูกค้า True Move และ True Move H ที่โหวตให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดสุดยอดนักล่าฝัน AF10 มากที่สุด 4 อันดับแรกนะครับ จะได้รับแพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวประเทศเกาหลีกับสุดยอดนักล่าฝัน AF10 จำนวน 4 รางวัลนะครับ โดยลูกค้า True Move และ True Move H สามารถโหวตได้ 3 ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางแรก ส่งคะแนนเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบก่อนใคร ผ่านช่องทาง SMS พิมพ์ V เว้นวรรคหมายเลขนักล่าฝัน ส่งมาที่ 4827999 ช่องทางที่ 2 ลูกค้า True Move และ True Move H กดดอกจัน 4 ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน 2 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ช่องทางที่ 3 ลูกค้า True Move และ True Move H โหวตที่ตู้บริการอัตโนมัติ True Money ครั้งละ 10 20 50 หรือ 100 โหวต และกิจกรรมของเรานะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เรายังมีกิจกรรม AF10 ทุกโหวตลุ้นรถนิสสันมาร์ชนะครับ ร่วมโหวตนักล่าฝันที่ท่านชื่นชอบ เพื่อให้น้อง ๆ ได้อยู่ในบ้านจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันนะครับ 1 โหวตรับ 1 สิทธิ์ เพื่อลุ้นรับรางวัล รถยนต์นิสสันมาร์ช 1 คัน มูลค่า 478,000 บาท โหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม และร่วมให้กำลังใจน้อง ๆ นักล่าฝันได้ที่ www.facebook.com/truevision นะครับ